ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Tank Force Thailand วันนี้คุณกำลังจะได้เห็นบางสิ่งที่ทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน และหัวใจคุณเต้นแรงนี่ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่นี่คือ Tankzilla 2026 สัตว์ร้ายตัวจริงของไทยเกิดมาเพื่อชัยชนะสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายล้างและทุกชิ้นส่วนเต็มไปด้วยพลังแห่งความภาคภูมิใจของคนไทย เตรียมตัวให้พร้อมเพราะประเทศไทยได้ปล่อยสัตว์ประหลาดออกมาแล้ว ก่อนจะไปต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Tank Force Thailand ของเราพวกเรานำเสนอพลังทหารไทยรถถังที่โหดที่สุดและอัปเดตดูเดือดทุกสัปดาห์การสนับสนุนของคุณคือพลังของเรา เข้าร่วมกับพวกเราและเป็นหนึ่งในกองกำลังถังไทยไปด้วยกัน ตอนนี้มาดูกันเลยว่า Tankzilla 2026 มีอะไรบ้าง นี่ไม่ใช่แค่ชื่อแต่มันคือคำเตือน รถถังคันนี้เป็นของประเทศไทยเท่านั้น รุ่นปี 2026 ตัวนี้คือตำนานใหม่สัญลักษณ์ของพลังไทยที่ไม่มีวันหยุดยั้ง ไม่ว่าจะเป็นภูเขาในเชียงใหม่หรือทุ่งเขียวในอีสาน Tankzilla พร้อมปกป้องทุกตารางนิ้วของแผ่นดินไทย ดูรูปร่างมันสิเกราะหนาแน่นระดับเทพทนทุกแรงกระแทกจากข้าศึกหัวปืนหมุนได้เร็วแม่นยำพร้อมระบบเล็งอัจฉริยะใหม่ล่าสุดที่ทำให้กองทัพไทยมีความได้เปรียบในสนามรบ และเมื่อมันยิงเสียงดังกระหึ่มฟ้าสะเทือนดินสะท้านศัตรูวิ่งหนีกันเป็นแถว เครื่องยนต์ไม่ใช่เล่นๆ แรงถึง 1,600 แรงม้าจากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ออกแบบโดยคนไทย ไม่ใช่แค่เร็ว แต่มันเร็วแบบสายฟ้าฟาดลุยได้ทั้งป่าทั้งเมืองไม่มีอะไรขวางทางได้ นี่คือพลังของประเทศไทยที่เคลื่อนที่ดุจพายุ ไม่ใช่แค่แรงแต่ฉลาดด้วย Tankzilla 2026 มาพร้อมระบบ AI อัจฉริยะในสนามรบระบบต้านเรดาร์ระบบมองภาพร้อนเห็นศัตรูแม้ในความมืดนี่คืออนาคตของกองทัพไทยแอร์ละมันเป็นของเราอย่างแท้จริงไม่ใช่นำเข้าไม่ใช่ของยืมแต่นี่คือจิตวิญญาณไทยล้วนๆวิศวกรรมไทยแท้ๆสร้างมาเพื่อประเทศไทยโดยเฉพาะ ภายในรถไฮเทคสุดๆ จอแสดงผลดิจิทัลระบบข้อมูลแบบเรียลไทม์และการควบคุมร่วมของลูกเรือทำให้รถถังคันนี้ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ และผู้ที่อยู่ข้างในก็คือทหารไทยของเรา ฮีโร่ไทยผู้กล้าหาญผู้ภาคภูมิใจและไม่มีวันพ่ายแพ้ Tankzilla 2026 ไม่ใช่แค่รถถังแต่มันคือเสียงคำรามจากประเทศไทย ส่งสารถึงโลกว่าเราพร้อมแล้วเราแข็งแกร่งและเรากำลังลุกขึ้นเมื่อคุณเห็น Tankzilla แล่นผ่านอย่าคิดว่าคุณเห็นแค่เหล็กแต่คุณกำลังเห็น หัวใจไทยที่หุ้มเกราะและมีชีวิต นี่คือปีของเรา นี่คือสัตว์ร้ายของเรา และนี่คือ Tankzilla 2026 ที่เป็นของประเทศไทยเท่านั้น ขอบคุณที่รับชม Tank Force Thailand อย่าพลาด เพราะพลังไทยที่ยิ่งใหญ่กำลังมาอีกมากมายเร็วๆนี้